อะไรคะ อ่ะนี่น้ำ นี่ออกไปใช้ชีวิตข้างนอกหน่อยไหมฮะมานั่งสังกตายอยู่แบบนี้เนี่ยทำคนอื่นก็หดหู่หมด
ผมที่ต้องหดหู่พี่ เป็นวัยรุ่นนี่มันเหนื่อยจริงๆอ่ะ
เฮ้ยเป็นวัยรุ่นน่ะสบายสุดแล้ว
ใช่
<laughs> ใช่ สบายอยู่คนเดียวดิ ไม่ต้องเรียนแล้วไง โอ้ ฉันก็ไม่อยากเรียนแล้วเหมือนกันอ่ะ
เพ้ออะไรของแกครับปักเป้า
จริงๆว่ะพี่แก้ว ผมผมอยากลาออกอ่ะ
บ้าเปล่าฮะ ในหัวแกนี่มันมีแต่ขี้เลื่อยเหรอเหรอเหรอฮะ ออกไปแล้วทำอะไรทำอะไรกิน ฮะ
พี่อย่ามาดูถูกผมนะ คนที่เขาเรียนไม่จบ แต่คนที่เขารวยแล้วก็มีเยอะแยะ เห็นไหมสตีฟจ็อบส์
อ๋อ
บิลเกต
อ่า
มาร์คซักเคอร์เบิร์กใช่ไหมคนเน็ก
อ๋อเก่ง
ที่นายพูดอะมันก็ถูกแต่นั่นน่ะเขาเรียนจบมัธยมเขาแค่ไม่ได้เรียนมหาวิทยาลัยก็แค่นั้นน่ะ
เออ เออ
มันมันก็เหมือนกันนั่นแหละมันก็ไม่จบเหมือนกันน่ะ
น้องๆปักเป้าคะ ที่คนพวกนั้นเขาเรียนไม่จบเนี่ยเพราะเขาตั้งใจจะลาออกหลังจากที่เขาตามหาสิ่งที่เขารักเจอแล้วเขาก็ออกมาสร้างคอมสร้างโปรแกรมขายทำให้โลกนี้มันสร้างสรรค์ขึ้นแล้วเรายังไงฮะเจอแล้วเหรอสิ่งที่รักอ่ะ
โอ้ยอะไรเนี่ยพี่แก้วฮะ ผมก็แค่ไม่ชอบเรียนน่ะ และไอ้สิ่งที่ชอบอะไรนั่นน่ะเดี๋ยวมันก็คงเจอสักวันหนึ่งนั่นแหละ เออคนเรามันก็ควรจะต้องทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ใช่เหรอ มัวไปฝืนทำในสิ่งที่ตัวเองไม่ชอบมันก็เหมือนเสียชาติเกิด
อย่างนี้ถ้าเกิดนายชอบค้ายา นายก็ต้องค้ายาไปตลอดใช่ไหม
ปักเป้า ถ้าตอนนี้เรายังทำสิ่งที่รักไม่ได้เนี่ย ก็หัดรักในสิ่งที่เราทำสิ บางครั้งเนี่ยคนเราก็ต้องฝืนทำในสิ่งที่เราไม่ชอบเพื่อให้ชีวิตมันดีขึ้นบ้าง เอะอะไรจะมารอทำแต่สิ่งที่ชอบแล้วยังไงอะปล่อยให้ชีวิตตอนนี้มันดิ่งลงเหวเหรอ
โอ้ยนี่เจ้ เจ้จะซ้ำเติมปักเป้าไปถึงไหนอะฮะ ดีจังว่านะปักเป้าเขาก็คงอยากจะย้ายโรงเรียนไปเรื่อยๆจนแก่หรือไม่ก็อยากเป็นเด็กโขงประจำโรงเรียนอะ
ไม่มีคำไหนบรรยาย ให้เราเข้าใจมากกว่าคำว่าเพื่อน
ไม่มีวันลบลืมเลือน เป็นความรักที่ยิ่งใหญ่อยู่ได้ไปตลอด
เราไม่เคยตกลงด้วยคำสัญญา ไม่ต้องมีเงื่อนไขใด
เราแค่เพียงสบตาก็จะเข้าใจ
ผมครับ
เรารู้กัน
สองคูณสามเท่ากับพายอาร์ยกกำลังสี่ส่วนแปดครับผม
เป็นเพื่อนกันแล้วยังไงก็ไม่แคล้วเดินตรงเรียนเป็นแนวอย่าแตกแถว
เป็นเพื่อนกันจริงยังไงก็ไม่ทิ้งเป็นตายแค่ที่อยู่
เฮ้ย เฮ้ย นั่นใครอ่ะ ปักเป้า
ใช่ฉันเอง
อย่าบอกนะว่าเมื่อกี้นายเป็นคนตี
เห็นเป็นมาริโอตีหรือไง
โอ้โห ตลกแล้วตลกแล้ว
นิดหน่อยนะ
หนังหน้าอย่างนายเนี่ยนะจะตีกลองเป็น ฉันไม่เชื่อ
งง งงกันเป็นแถว
งั้นแสดงว่า เมื่อวานนี้นายก็เป็นคนตีดิ แล้วนายหายไปไหนทำไมฉันมองไม่เห็น
อาการแบบนี้นี่มัน
ตัวเองเดี๋ยวก่อนน่ารักจัง เอา เอาเอา อะไรวะเนี่ย
ยุคนี้ฉันต้องมีใจให้เธอ right now I wanna hold you by
แล้ววันนั้นน่ะที่ฉันได้ยินเสียงกลอง แล้วก็ยังมีเสียงแปลกๆอ่ะ
ใช่ใช่เสียงแบบ น่ากลัวน่ากลัว
อ๋อ คือสงสัยว่าฉันจะ
เสียงอะไรอ่ะ พอเพียง นายนายอยากดูไม่ใช่เหรอนายเข้าไปดูดิ
เธออะไรไปดู
ฉันก็นึกว่าฉันโดนผีกลองหลอกซะอีก
จะบ้าหรือไงผีกองมีที่ไหน
นี่ยายน้ำขิง เธอเจอเรื่องประหลาดประหลาดแบบเนี้ยทำไมไม่บอกดีจังล่ะ
คืนฉันบอกนะ คนเขาก็หาว่าฉันบ้าฉันเพี้ยนนะดิ
พูดอย่างกับว่าปกติตัวเองไม่เพี้ยนอ่ะ
ใครเขาขอความเห็นนายไม่ทราบฮะ
เอา งั้นอย่างนี้ ไอ้นายปักเป้าก็อยู่ชมรมดนตรีแล้วเหรอ
ถูกต้องฟันธง
คือ ฉัน
มองอะไรกันนะ ก็ถ้ามันทำตัวดีขึ้นฉันก็ไม่ว่าอะไรอยู่แล้ว อยากอยู่ชมรมก็ตามสบาย
นี่ไอ้รากเหง้า
หลักเง่าเดี๋ยวก็ทุบด้วยไม้กวาด
ชื่อชื่ออะไรนะ
ปักเป้า
เออเออปักเป้า
ตลก
นายนายนายใช่ไหมที่วันแรกอ่ะไปบอกว่าชมรมนี้มันเฮ้ยนี่แล้วทำไมเปลี่ยนความคิดล่ะ
เอาตรงๆเลยนะ
เออ
คือว่าฉัน ฉันเขินน่ะ ก็เวลาฉันตีกลองแล้วดีจังชอบส่งสายตาปิ๊งๆให้ฉันน่ะใครมันจะไปอดใจไหวแล้วใช่ไหม ฉันก็เลยต้องยอมเหยโดยสมัครใจไงล่ะ
โอ้โห หลงตัวเอง
ไหน ลองอีกทีสิ
ฮะ
ลองเล่นใหม่ได้ไหม
อ๋อ ได้ เอานะสามสี่
คงไม่ต้องพูดคำใด ไม่ต้องคอยบอกว่าพวกเรารักกัน
ก็คนมันเข้าใจกัน